สวัสดีครับ ผมจ่ามอสนะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Downhill Domination นะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมปั่นจักรยานที่มันมากอีกเกมหนึ่งฮะ ที่ผมเล่นตอนเด็ก บนเครื่อง PlayStation 2 นะฮะ เล่นกับเพื่อนนะสมัยนั่งเล่นร้านเกม PS2 โอเคฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นกันอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคมา Start Single เลือกตัวละครไม่ต้องเลือกใครนะฮะ เลือกไอ้นี่เลยฮะ
Like I need you to pick me.
โอเค start single event ไม่ได้เล่นเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ เล่นให้หายคิดถึงเฉยๆ <laughs> โอเค เลือก จักรยานเหรอ <laughs> ไม่ต้องแต่งอะไรมากแล้วนะ ไปเลย สนามอยู่ที่อิตาลี
It's currently 5 degrees Celsius up there at the top. Now keep your eyes open. There's an electrical storm been reported towards the lower half of the mountain.
โอเค พร้อมออกตัว ไปแล้ว
Racers on course.
ต้องที่หนึ่งให้ได้ <laughs> เฮ้ย
Woo! Next time I'll fly even higher.
ต้องเช็คท่าหน่อย เฮ้ย เกือบหน่อยเกือบชน สปีดชัย นี่เป็นไง
Go! I'm taking you to school, mate.
เฮ้ย สปีด ไม่ทัน
All right.
มันน่าจะปาของได้ นี่ไง เห็นไหม <laughs> ปาของ
Busting big air.
เฮ้ย ปาของ เฮ้ย ไม่โดน สปีด สปีด
You had it coming.
ปาของ
Watch and learn.
<laughs> ไม่โดนว่ะ โดนแล้วโดนเออ เออ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องขัดขวางฮะ
Intimidated, aren't you?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาไปแล้วโอ้โห โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแหมเกือบโดนกวางขวิดแล้ว
Ride the pony!
เอาให้ได้เอาให้ได้
Sorry, mate. Can't stand
พุ่ง <laughs> ฮ่า
Hang time.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นไงเป็นไง
Yeah, right.
<laughs> ปาใส่ไปเลยเฮ้ยมานี่เออ โอเคเราอยู่ที่สอง ไอ้ที่หนึ่งนั่นมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ต้องตามให้ทัน สปีด
Back off!
เอ้ยเอ้ยโอ้โหย แย่งเหรอ
Sorry, mate. Can't stand to come in second. You always this cheeky.
โอ้โหยไม่โดน นี่ไงโดนมาแล้ว <laughs> นี่โดนอีก
<laughs> My grace is astounding.
ไม่โดนนะ เฮ้ย ไม่โดนอีก
I won't even have to pay up the judges at this rate, will I?
โอ้หมดแล้วมั้งเนี่ย เออเป็นไง โอเคต้องตามมาให้ทัน
Checkpoint bonus.
ยังโยนได้อีกเฮ้ยมันหลบ
Have it you.
หลบใช่ไหม
Don't pretend you can ride.
<laughs> สปีดสปีด พุ่งไปเลย โอเคเราที่หนึ่งแล้ว เฮ้ยที่สามเฉยเลย
Checkpoint bonus.
โอเคมันกว้างนะ มีพวกตามมาติดๆอยู่ อุ้ยอุ้ย ถึงเขต พายุ
Well, I'm a natural, aren't I?
ฟ้าผ่า
Don't ever race against me.
เอาไม่ทันซะแล้ว
Checkpoint bonus.
เฮ้ยเฮ้ยแหม
Can you still see me then?
กระโด ด
Checkpoint bonus.
เก๊กไป <laughs> เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแหม
Is this as high as I can go? I don't think so.
เกือบล่วงแล้ว เออโถ่ย
Let me provide you chaps with a free lesson.
ใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงแล้ว สีแดงสีแดงมาเป็นไง
Look at me!
โอเคถึงแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
Great job, first place.
เป็นไง <laughs> โอ้ย โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากอะเอาไว้เล่นแบบ เล่นกับเพื่อนแก้เบื่อมันดีฮะ สมัยเล่นนี่ก็มันแกล้งแหละมันแกล้งโยนนู่นสกัดกันไปกันมาก็หัวร้อนกันอยู่ <laughs> โอเคก็ วิดีโอนี้ก็ รอบนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะอาจจะสั้นหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ด้วยนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ช่องผมมี Super Thanks แล้วนะฮะถ้าใครอยากสนับสนุนช่องผมก็สนับสนุนได้ที่ปุ่ม Super Thanks เลยนะฮะจะขอขอบคุณเป็นอย่างมาก แล้วก็ ใคร มีความทรงจำอะไรกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ จะได้มาแชร์กัน <laughs> ว่าคุณเล่นเกมนี้ มันขนาดไหนอะไรเงี้ยคุณเล่นกับเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ